มนุษย์เฮาเอ้ย เกิดมาเฮ็ดหยัง นิพพานเป็นสุข เป็นหยังบ่ไป ตัณหาหน่วงหนัก ห่วงซากดึงไว้ ค่อยไปบ่ได้ ตัณหาผูกพัน ห่วงนั้นพันผูก ห่วงลูกห่วงหลาน ห่วงทรัพย์สินเฮือนซาน จงสละเสียเถิด จะได้ไปนิพพาน ขับภพพันสาม ยามหนุ่มสาวน้อย หน้าตาปล่อยลอย งามแล้วทุกประการ แก่เฒ่าหนังยาม แต่ล้วนเครื่องเหม็น เอ็นใหญ่เก้าห้อย เอ็นน้อยเก้าพัน มันมาทำเข็ญใจให้ฮ้อนให้เย็น ปวดเมื่อยทั้งตัว ขนคิ้วก็ขาว ในตาก็มัว เส้นผมอยู่หัวดำแล้วกับงอก หน้าตาว่ำวอก เบิ่งแล้วคือผี จะลุกก็โอย จะนั่งก็โอย เหมือนดอกไม้ห่วย บ่มีเกสร จะเข้าบ่อนนอน ให้สอนภาวนา พระอนิจจัง พระอนัตตา เฮาท่านเกิดมา มีแต่จะตาย ผู้ดีเข็ญใจก็ตายเหมือนกัน เงินคำเหล่านั้นบ่ติดตัวไปตายเป็นผี ลูกเมียผัวฮักเขาฮักหน้านี้ เขาเหม็นซากผี เปื่อยเน่าผุผ่อง หมู่ญาติพี่น้องเขาหามเอาไป เขาวางลงไว้ เขานั่งฮ้องไห้ แล้วกลับคืนเมือ อยู่แต่ผู้เดียว ป่าไม้ไผ่เขียว เหลียวบ่เห็นไผ เห็นแต่ฝูงแฮ้ง เห็นแต่ฝูงกา เห็นแต่ฝูงหมา ยัดแย่งกันกิน เบิ่งน่าสมเพชกระดูกกูเอย เฮย้ายแผ่นดิน แห่งกามากิน เอาเป็นอาหาร เที่ยงคืนสงัด ตื่นขึ้นบ่นาน บ่เห็นลูกหลานพี่น้องเผ่าพันธุ์ เห็นแต่นกเขาจับเจ้าเฮียงกัน เห็นแต่นกแสกฮ้องแฮกแหกควัน เห็นแต่ฝูงผีฮ้องไห้หากัน มนุษย์เฮาเอ้ย อย่าหลงกันเลย บ่มีแก่นสาร อุตสาห์ทำบุญ ค้ำจูนเอาไว้ จะได้ไปสวรรค์ จะได้ทันพระพุทธเจ้า จะได้เข้าพระนิพพาน อะหังวันทามิสัพพะโส อะหังวันทานิปัจจโยโหตุ